สวัสดีครับ พวกคุณ ทำอะไรกันหรอ
ไล่ช้างครับ
ฮะ
เก็บของหรือเปล่า กินไรหมดวะลุกเลยวะ
ย้ายช้างเหรอ ขยันจงเบย ต่อจากนี้เสร็จจะไปเอาอะไรหรอ
ปนัดครับ
สับปะนัดเหรอ เดี๋ยวมัน3 ทุ่มเรามาเจอกันนะ เรามาตามนัดบัวบานจะนอน แม่เขาต้องได้เฝ้าทุกวันนะจ๊ะ ลูกชายคน ลูกชายสุดที่รักของพ่อใหญ่เสีย อะไรลูก กินอะไรอ่ะ sorry ชิดชิดชิด ไม่มีอย่างหรอก เอาอ้อยให้คนละลำเลยปะ เรื่องไหน อ้อยให้ตัวละลำเลยปะให้ตัวละหอบ ตัวละอ้อยก็ได้บอก เสกเอา สับปะรด น้ำตาไหลคิดถึงพ่อ เจ้าไปไซเมอร์ เจ้าคือบ่คิดฮอดลาเน่อย่างเงี้ย ลูกขึ้นน้ำตาไหลลูกเป็นไรลูก น้ำตาไหลจริงๆนะ ฮะ ฮะ เบิร์ดแล้วบ่ ไอ้ยา เอาอ้อยก็ได้ สับปะรดหมดนะครับ เดี๋ยวไปเอาบ้านพี่รุ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา บ้านตะเลินวันนี้กิน หญ้าไปก่อนนะ เอาหญ้าให้ช้าง อยู่กิน อย่างเดียวอะ น้ำตา เอาอ้อยให้ได้ให้ตัวละลำให้ตัวละมัด อ้อยให้ตัวละมัดก็ได้ ไปใช้อ้อยเลยก็ได้ หรือสิแบกเอา หรือสิแบกเอา ตัวละมัดพ่อวะบ่พ่อหรอกมั้ง น่าจะตัวละ2 มัดอะพี่น้อง ฮะ สับปะรด หมดไวมากครับ ช้าง หูช้างต้องหลายเชือกนะ ต้อง 7-8 เชือก เอาให้ตัวละ2 มัดซะ ไอ้เราไม่อิ่มดอก เออ อันที่หนึ่ง ดู ผมนี่ชอบกินอ้อยนะครับ น้ำตาไหลไปเลยลูก คิดถึงพ่อขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวไปดูหญิงชื่นก่อน อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักพ่อ หญิงชื่นจ๋า หญิงชื่นจ๋า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมต้องโยกหญิงชื่น หนึ่ง สอง ปุ้ม กระเด็นเลยบ่ลูก อย่านะลูก อย่านะลูก กระเด็นบานี่ลุกขึ้นได้ไหม แทงเข่านะ สวนเลยนะ บุ้ย นักเลงอีหลีพี่น้อง ตีกันกับช้าง นาโน จอมป่วน อะไรลูก คิ้วหายนะ เออ เอ๊ะ จะมาตาเหลือกใส่ทำไม เอ๊ะ บอกไม่มีของกินไปไกลๆ ฉันไม่อยากจะยุ่งกับคนไม่มีของกิน แล้วก็ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยหรอ อ๋อ คิดถึงแม่ อยากอยู่ใกล้แม่ หัวนโน เออ โอ้โห โอ้โห เออ โอ้ ซนกันอีกเนาะ ช้างเลย นักเลงดีวะ แม่นดอก มาเดินตัดหน้าช้างนะ ว้าย คิ้วสวยนะน่ะ เฮ้ย หญ้าไม่กินเหรอ เนี่ย หญ้า เหลือ หญ้าเหลือๆ นะ หญ้าเนเปียที่เหลือๆ นะ เจคิ้วสวย กินมา เอา เอา ล้างให้ชื่นนะ คุณกลัวชื่นใจไหม ผมถามหน่อย
อยู่ไกลก็ไม่กลัว อยู่ใกล้ก็กลัว มีควันก็ไม่กลัว
สับปะรดก็มีอยู่ แต่พรุ่งนี้พาไปเอาบ้านเพเลิน ช้างตกงานนะครับ
มันมีอยู่ แต่มันแห้งหมดแล้ว มันแห้งก่อนนิดเดียว
เอ้า ไม่เอามาล่ะ
โอ้
เป็นไง คิดถึงลูกเหรอ หายเยี่ยวหยอดหายยัง เออ ใครแน่ ใครแน่ เดี๋ยวให้น้องเอานั่นเอานี่ให้ช้างกิน แล้วก็จะตบท้ายด้วยน้ำ น้ำตาลสักสองลำก่อนนอนก็คงจะมีแรงกระชุ่มกระชวยอยู่นะ ดูรอยน้ำมันไหลเลย สุดยอด น้ำมันเจ๊ไหลอาบหน้าเลย คิ้วเธอสวยมาก ที่รัก ไหน บัวบานเราอยู่ไหน ทำหน่อย ทำหน่อยยังวะ นี่ก็เจ้าอีกนะ เอ้า แล้วย่าดิ ย่าไม่ให้สร้างบ่ เดี๋ยวค่อยแบกให้นะ เดี๋ยวน้องเขาคงจัดการเองแหละ แล้วเราก็ใจร้อนไปเหลือเกิน ไม่ทำแล้วยังมาบ่นอีก นะ วางชื่นเด้อน้องเอ้ย <laughs> ไม่ได้กลัวนะ ดีดออกมาไกลๆเลย โอ้โห โอ้ เดินสะดุดรักนี่ เดี๋ยวเราช่วยน้องอยู่ ให้ถ่ายอันนี้ก่อน เออ ขายืดอีกแล้ว ไปทำอะไรมานะฮะ ทำไมน้ำตาไหลแรงอย่างเลย ไปทำดีด ทำหน่อยนี่ เขียด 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 มาว่าทำหน่อย เขียดเลยพี่น้อง น้องใส่อ้อยมันเต็มลำแล้ว บัวบานลูก เดี๋ยวพ่อขอไปช่วยน้องๆก่อนนะ จัดไปพ่อ 3 ทุ่มเจอกัน รับแซ่บ สวัสดีครับ